สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้คุณครูมีคำศัพท์มาฝากหนูทั้งหมด สิบห้า คำ เราจะมาฝึกออกเสียงกันนะคะ มาดูซิว่ามีคำว่าอะไรกันบ้าง เดี๋ยวนักเรียนฟังครูออกเสียง แล้วหนูฝึกออกเสียงตามคุณครูนะคะ Vowel sound เสียงสระ Vowel sound เสียงสระ Consonant sound Consonant sound เสียงพยัญชนะ Same same เหมือนกัน different different แตกต่าง first first ลำดับที่หนึ่ง ต่อไป across across ข้าม next to next to ถัดไป in front of in front of ด้านหน้า opposite opposite ตรงกันข้าม between between ระหว่าง summer summer ฤดูร้อน winter winter ฤดูหนาว autumn autumn ฤดูใบไม้ร่วง fall fall ฤดูใบไม้ร่วง spring spring ฤดูใบไม้ผลิ อาจจะสงสัยว่าครูครับทำไมมีฤดูใบไม้ร่วงตั้งสองคำ คือ autumn เนี่ยมันเป็นแบบ British English นะคะ ส่วน fall เป็นแบบ American English นะคะ มันก็จะเป็นสำเนียงแบบ British เนาะ ส่วน fall ก็จะเป็นแบบสำเนียงอเมริกันนะคะ ภาระงานในวันนี้ ให้หนูไปฝึกออกเสียงคำศัพท์ทั้ง สิบห้า คำนะคะ และอัดคลิปวิดีโอคำศัพท์ทั้ง สิบห้า คำนี้ส่งครู คุณครูเก็บคะแนนนะคะ สิบห้า คำ ห้า คะแนนนะคะ ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย see you next week.